สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ สวัสดี FC ศิลปินทุกๆ ท่านนะครับ ตอนนี้มาฮอดจอดถึงครับ ช่อง ส.หนุ่มทะเบียน JO1 Official พามาฮอดหน้างานแล้วครับ สำนักงานเทศบาลฆ้องชัยพัฒนา ครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าสำนักงานเทศบาลฆ้องชัยพัฒนาครับ ตรงนี้คือเป็นลานที่แสดงครับผม แต่เจ้าภาพเจ้าของงานคือบ้านนะครับ วัดบ้านน้อยสามเสียงพัฒนา ตำบลฆ้องชัยพัฒนา อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เนื่องจากวัดเสียงประชาสัมพันธ์อยู่หั่น วัดอยู่ใกล้ๆ ติดกับเทศบาลครับ พื้นที่บ่พอในการลงเวที ก็เลยขอใช้สนามฟุตบอลนี่ครับ สนามของเทศบาล กว้างขวางครับพี่น้อง เป็นงานการกุศลนะครับ เป็นงานการกุศลนะครับ ปิดวิกนะครับ มาได้ครับ มาได้ พี่น้องใกล้เคียง นี่หนุ่ม ส. พามาบรรยากาศบ้านผมเองครับ บ้านนี่คืออำเภอเดียวกัน ฆ้องชัยนะครับ อำเภอฆ้องชัย ผมก็เป็นคนฆ้องชัย บ้านเกิดฆ้องชัย ไปทำงานที่ในพื้นที่ของกมลาไสย ประมาณนั้นครับ อันนี้พระเอกนนท์มาแล้วครับผม พระเอกนนท์มาแล้ว สวัสดีครับพระเอกนนท์ครับ ไปกินข้าวนำกันบ่ นี่บ้านอยู่ใกล้ๆ บ้านซุมผม ซุมทีมแอดมินก็สิไป แล้วจอดฟัง เอาเข้าลงรถก็ได้ครับ ช่วงท้ายๆ นั่นจองที่เลยนะ มันสิได้ต่อไฟในเทศบาลก็ได้ พระเอกนนท์กาฬสินธุ์ครับ ไทยกาฬสินธุ์นำกัน เดี๋ยวพาทีมแอดมิน ทีมพ่อการน้องเบียร์เข้าไปกินข้าวในบ้านก่อนมื้อนี้ ก็ออกไปจากสนามนี่ก็อีกประมาณ 6-7 โลครับ ในบ้านสิพาทีมงานไปกินข้าวนะครับ พาย่างเบิ่งบรรยากาศพื้นลานสนามก่อน เพิ่นย้ายจากงานชื่นชมมานี่เบิดแล้วครับ ชื่นชมครับ เมื่อคืนนี่ นี่ก็ทีมงานรถตู้แอดมินหมอลำ อันนี้เมื่อกี้ก็รถศิลปิน รถพระเอกครับ เออ กว้างครับพี่น้อง โอ้ เป็นสนามกีฬาเทศบาลเพิ่น อยู่วัดมันจ่อแม่นบ่แม่
อันนี้กว้างดีโพด
อืม
ส่ำกันกับอันโรงเรียนวังม่วนบ่นี่
ฮะ
โรงเรียนวังม่วนบ้านเขียวไหม
โอ้ย นี่กว้างกว่าแล้วเนาะอันนี้
ตัวนี้กว้างกว่าบ่
แม่น
คิดว่าสิเอาอันประตูใส่ไสนี่เนาะ
โอ้ คือแทนเพิ่นบ่ได้ครับ อันฝ่ายนั่นเป็นฝ่ายทีม <laughs> นั่น เดี๋ยวซุมทีมงานสังกะสีซุมนั่นเพิ่นมา ครับ
พุ่นสิอ้อมพุ่นแล้วเนาะ
ครับ ครับ
กกไม้พุ่น ฝากกกไม้พุ่น
อันจัดล็อกจัดบูธนี่เฮามาวางเองเลยติ เฮาได้คุยกับผู้จัด
ผู้เจ้าจัดให้
เฮาไปจองมาแล้ว
จองกับเจ้าแล้ว
โอ้
จอง แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้เข้าในหมอลำ แต่ว่าหันอยู่นอกเขาเจ้าให้จองนี่แล้ว
บ่ได้เข้า แม่นเพิ่นสิจัดเป็นโซนคือเป็นตลาดนี่แหละครับ ปึ๊บ
นั่นล่ะ
หลายโพดแล้วร้านขาย มื้อคืนก็หลายอยู่ อยู่เชียง อยู่ชื่นชม
เขาเจ้าบ่ให้เข้าไป เขาเจ้าหมู่นี่เขาเจ้าจัดล็อกต่างหากหมู่นี่บ่
ครับ
หมอลำบ่มี
ครับผม
เขาเจ้าตะนอก
เพิ่นขายบัตรเท่าใดแม่ มื้อแลงฮู้นำเพิ่นบ่
บ่ บ่ฮู้ดอก
ติ 120 หน้างานบ่ เออ แต่บัตรแข็งเพิ่นก็ขายเป็นได้หลายแล้วล่ะ ข่าวว่า
แม่นอยู่ บัตรแข็งขายเบิดแล้วเขาเจ้าว่า
บัตรแข็งขายเบิด แม่น แม่น แม่น
คักคือหยังนี่เขาเจ้าว่า
เป็นไดสาวน้อย กระแสมาแฮงบ่ ดังบ่
กระแสคือแต่เก่านั่นก็ว่ามันล้นฟ้า
ล้นฟ้าพุ่นละ มื้อคืนก็ล้นครับ มื้อคืน อ๋อ สิเมือก่อนจังสิมาใหม่ ว่าตั้งแผงไว้แม่นบ่
นี่ล่ะ เมียกินข้าวกินน้ำ เมียนอนหลีพุ่นสิมาเป่าหยังซอกนั่นแท้
ครับแม่ครับ
ก็ได้แล้วล่ะ
ได้ที่แล้วเนาะ
จ้า
ครับ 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 ครับ
เขาสิมาอยู่บ่เซาดอก เขาไป เขาจักว่างานอยู่นี่ เขาต้องมาน้ำแข็งเบิด เดี๋ยวเขาก็ไปเอามาใหม่อีก ไม่ขายมันก็เข้าไป
ห้องน้ำ นี่ขึ้นไปเข้าเทิงเทศบาลก่อนนี่แหละ แม่น ย่างเพิ่นเห็นเปิดประตูแล้ว ย่างเข้าไป ห้องน้ำอยู่ตรงเข้าไปแล้วขวามือล่ะ ขวาเพิ่นเข้าก่อน ทีมงานมาฮอดจอดถึงเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งลานทำการแสดงนะครับ เบิ่งจุดลานแล้วก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศวัดเจ้าภาพ วัดที่เพิ่นจัดงานนะครับพี่น้อง คลิปนี้พามาเบิ่งลานแสดงนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งลานแล้วสิพาเข้าไปวัดถามกรรมการวัดนำอีกครับพี่น้อง ตรงนี้เป็นลานแสดงนะครับ ของเล่นนี่มาจากไหนน้อนี่ครับนี่
มาแล้ว มาจาก ร้อยเอ็ดแหละ
มาจากร้อยเอ็ด
เจอกันที่โรงเรียนนั่นแหละ
งานอยู่อันร้อยเอ็ด ที่มีมอเตอร์ไซค์ซิ่งที่บอส
นี่แหละ
โจไปขับพร้อม มาบ่ล่ะมอเตอร์ไซค์มื้อนี้
มาหมดแหละ
เย้ แต่เมื่อคืนบ่ได้ไป
ไม่ได้ไป
คืนชื่นชมไม่ได้ไป เอาครับพี่น้อง นี่ สนามนี่คงสิเป็นสนามประลองอีก ใส่สนามนี่เห็นบ่นี่
ครับ
เนาะ ได้เดินอย่างดี ติดต่อไว้แล้ว นี่สนามประลองเนี่ยพอดีเลย อ้อมตอนนี้ เราค่อยจะย้ายรถออกใช่ไหม แต่เราจะไปตามงานเนี่ย ปกติเราพื้นเพอยู่ไสครับ
พื้นเพอยู่โคราช
อ๋อ คนโคราช ไปตามงานแบบนี้ เป็นไง ทุกวันนี้พอถึงเทศกาลฤดูกาลอย่างนี้พอได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่
หมดจากยุคโควิดแล้วก็
หมดจากโควิดเนี่ย หมดจากฝนแล้วโอเคแล้ว
เป็นไงเห็นได้ออกงานกับไอ้สาวน้อยกี่งานแล้วออกร้าน เพิ่งจะเริ่มงาน
เพิ่งเริ่ม
ร้อยเอ็ด
สองงานเลยล่ะ
สองงาน
มันอยู่ที่ว่าคนตัดจาก จะตัดจากหมอลำมาไง
ตัดจากใคร
ไม่รู้จากใครนะ แต่คนที่ว่าเขาจัดสถานที่ เราก็รับจากเขาอีกที
แต่เป็นไงบรรยากาศไปเห็นที่กับไปงานอื่นกับมาเจองานสาวน้อยที่ร้อยเอ็ด โอเคอยู่ใช่ไหม คนเยอะใช่ไหมครับ
คนเยอะอยู่
เนาะ วันนี้น่ะก็น่าจะเยอะครับ
เยอะครับ วันนี้เยอะ
เยอะ เพราะว่าเห็นว่าบัตรแข็งหมดแล้ว
เท่าไหร่นะคะ
บัตรแข็งทำขายนี่หมดแล้ว นาง คือบัตร คำว่าบัตรแข็งคือทำจำหน่ายก่อนน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชุมชนอะไรเขา
หมดกี่ใบคะเนี่ยที่ว่าจำหน่ายไป
บัตรแข็งน่าจะ 3,000 แต่อันนี้ข้อมูลยังไม่ ผมจะไปถามทางวัดอีกทีนึง
ผู้ใหญ่บอกว่าหมดไปแล้ว 5,000 อะ
อ๋อ ผู้ใหญ่บอก นี่ ฟังจากปากก็ได้ ถ้าผู้ใหญ่บอกก็คือ
ไม่พอขาย
พวกเราทีมงานเราไม่พอขายใช่ไหมครับ บัตรแข็ง
ไม่พอขายนะ
เห็นว่าหมดไปแล้ว
ครับ บัตรแข็งเนาะ บัตรแข็งเห็นว่าผู้ใหญ่บอกว่าประมาณ 5,000 แล้วเนาะ
5,000
เออ 5,000 โอ้ หน้างานอีกใช่ไหมครับ
หน้างานยัง
น่าจะมีหน้างาน
หน้างานคนมันนั่นแหละ คนหน้างานเขาที่ไม่ได้ซื้อบัตรแข็งเขาก็จะมาก็ คน โอ้ เฉียดเฉียด เยอะเยอะเยอะ 5,000 อัพ 5,000 ขึ้นอ่ะ น่าจะหลายพัน 7-8 พัน 9,000 ก็ว่าไป <coughs> ครับ ช่วงเช้าบรรยากาศ ให้พี่น้องมาเบิ่งหน้างานครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ค่ะ เจอกันมื้อแลง ร้านบอสโจเพิ่นเคยไปซิ่งไปแว่นอยู่ร้อยเอ็ดมาแล้วครับผม <coughs> นะครับ บรรยากาศ ฝากพี่น้องนะครับ เข้ามา ให้กำลังใจ โอ้ย ประทานโทษครับพี่น้อง <coughs> น่าจะ โอ้ สุขภาพก็หลายคืนแล้วครับ ยาวหลายคืนแล้ว น่าจะต้องได้พักอยู่จักหน่อยอยู่ครับ นะครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ ครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็นี่แหละครับ มื้อสุดท้ายแล้วของหนุ่มสอ ในวันที่ลาพักผ่อน ลาพักผ่อนนะครับ ลาพักผ่อนเพื่อตามติด เกาะติดตามติดสาวน้อย ตามติดเกาะติดอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮาครับ <coughs> ทำด้วยใจ ทำด้วยความรักและศรัทธา คือเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เฮ็ดอันใดที่เฮาฮักแล้วก็ศรัทธา มันก็มีพลังบวกนะครับ ที่จะเฮ็ดงานออก บ่ว่างานใดล่ะครับพี่น้อง เฮ็ดงานถ้ามีความรัก แล้วก็มีพลังบวกในการที่จะก้าวทำ งานมันก็ออกมาได้เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ คือบอส ที่บอสเพิ่นว่าล่ะ คิดดีทำดี สิ่งดีๆจะตามมานะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ